สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องอยู่ไร่ ก่อนกลับบ้าน
เมื่อฟ้ากัน
เออเลี้ยงหมูกระทะเลยเด้ออย่าถามหากินได้บัดนี้ซื้อกินเอง
มาพรคืนหอดบัดนี้
<laughs> ซื้อกินเองได้อบัดนี้เด้อ
สบายดีพี่น้อง ป่าสินี้ปลาเหรอ
ป้ามาใส่งานเด้อ บ่าวลุยกำลัง บ่าวโชคบ่าวน้ำโชคกำลังสิปลูกสะอมพี่น้อง เอาคุดนั่นนี่สะบ่โชค แต่ก็บอกเนบตรงตามร่องไปเลยอ่ะ
จักพูดเด้อ
เออ
จากที่กูฟังมาหน่อย
ปลูกสะอมเขาปลูกนั่นน่ะสะบ่
กะคุด
ปลูกยังได้ก็ได้
ให้พอแต่มันอันนั้นก็เสียบลงเสียบลงที่สุดแต่ว่าสิ
ก็เสียบอยู่ท้องพี่ เป็นคู่ เออ
เออ เอาสมคืนนะวันนี้
โอ้ยบ่แม่นดอก
มามึง
<laughs>
มันอะไรสมคืนอีก
ว่าแลไปได้อมือ
อ้าวคอยสิซับมันหมุน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโมเมนแนวโมเมนแนวเนี่ยนี่โอ้ย
<laughs>
มีแนวแก่ตัวเลยอยู่
โอ้ย
ลงมาปลูกให้แน่เอานั่นน่ะพักนะมาปลูกแล้วแหละอุ้ย บ่ต้องปลูกสะอมทำไรจังปลูก คุดแล้วปลูกอันนั้นได้นะผักขมิกบ้านนะ
จะอุ้มเนี่ยบ่จักจะอุ้มแน่ปะคา
ผักคะนะปลูกผักคะนะ ปลูกผักอันนั้นเด้ที่เอ้ยว่านะ คุดเป็นนานนะอ้อมๆไว้นะ กลมๆนั่น
เพื่อนสิมาหอนนี่เก็บมุ
เอานะ ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง เมื่อยบอกเขาจะอยู่พี่
มืออะไรเนาะ
ว่า
เมื่อจะได้มืออื่นสิได้ไปต่อได้มืออื่น
สิไปเลย
ไปได้มืออื่น ไปใส่
ไปหาผู้ชาย
เป็นงานบ่ ได้เลย ไว้ละบ่ บ่ไว้ก็กลับมาอีก <laughs>
บ่ไปจังสิกลับมา
คันบ่ไหวบัดนี้กลับมาเลยมันบ่อยู่เลยบัดนี้หอบเลยแล้วบัดนี้
ลงมาพี่ลงมาพี่ซะ ลงมาคาสโนยพี่
จุดหนึ่ง
บ้าจุ่มใหญ่โพดนะ
ง่ายโพดบ่
เออ เพื่อมันแตกเอาค่ะ
พักบ่ลองกอแก่ง
อ้าวนั่นแหละ บาแลอะสบายดีพี่น้องในบาแล
สวัสดีพี่น้อง
บาแลก็ หายดีแล้วพี่น้องสิเมื่อ ที่แรกว่าให้อัน อยู่พักผ่อนน้ำอ้าย เพิ่นได้งานแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อแล้ว
สิไปสู้กันนะบัดนี้
เป็นหนี้ไรเนาะ
เป็นหีร้ายไปหาสู้กัน
<laughs> มื้ออื่นยืมต่อบ่
อืมยืมต่อ
<laughs>
เออฝนตก
ได้จากบาวแหลได้จากบาวลุย ให้บาวแหลต่อพี่น้อง <laughs>
สิเมื่อกับพวกกระเทอะเนี่ยนะมันได้ต่อพาร์ทมาได้2 เดือนเนี่ยนะก็ตั้งแต่2 เดือนนะว่า ต่อมาวันที่14นี่ มันนี้วันที่ใส่มันนี้วันที่25หนึ่งก็ตั้งกระเทือนมาก็ตั้ง10กว่าวันหนึ่งสิได้กลับแต่โทรมันก็สิทิม มัดไปตั้งเดือนป้าย
ไปอยู่เดือนเดียวเขา อยู่ได้เฮิงๆกับบ่เมื่อวะ
แต่ว่าก็ว่าต่อมาเดือนหนึ่งจังซี่นะ
บ่แล้วว่าพื้นสมมุติไปเฮ็ดงานนะถ้ามันโอเคเลยสิเมื่อยอีติ
ก็ น่าคือเรา ในเมื่อแนว ว่าออกกันว่ากับ เนี่ยว่าต้องในเมื่อในภายเดือน10
อ๋อ
เนี่ยอันนี้
เดือน10เดือน11ว่าเดือน11ก็ได้เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่บ้านได้เด้ได้ก็
หมอนี่ได้ซะบ่ได้เฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ ลาโลกเลย
นี่แหละจะ ประจำ
เฮ็ดอันนี้ได้กว่าเนาะลุย นี่กับเจ้ากับคุณมันนี่อีกแหละลุยนี่ขุดต่อๆกัน
นี่แหละ
เจ้าสิขุดนี่ยังเลิกปานนั้นฮะ น่าจะปลูกในเทิงน่ะก็ได้
พอพูดเดินเดี๋ยวโอ้ยเขาเฮ็ดดินได้ซื้อ
เออ <laughs> เพิ่นปลูกข้าวโพดเด้อมาเถอะนะสิได้กินข้าวโพดอยู่
ปลูกอยู่นี่
อย่ายิ้มด้วยเวลาปลูกข้าวโพดมันห่างเลย
มันบ่เกี่ยวกันได้ครับว่า
แขวห่างเขาอะ
บ่เกี่ยวกัน
มันบ่เป็นนั่นผัก
จักไผได้บอกว่าปลูกกระโพดบ่ให้ยิงแขวยิงข้าง บางคนปลูกคันนี้ก็ทั้งหัวทั้งหัวสีสวยไปปลูกมันยังก็ยากคือเก่าหั่นน่ะมันตัวมันเป็นแมงมันกินเขาว่า มันเกิดเป็นนั่นมันนั่นมันคือกันเนี่ยก็มาไปปลูกกระโพดก็ แต่จัก เขาบอก <laughs> มันยิงแขวยิงข้างกระโพดนั่นไง
แล้วก็ปลูกทั้งเทิงนะจุกหนึ่ง ต้องเฮ็ดดินแน่นเนาะแล้วมันก็ไปเองมันผักไงนะมันแล้วมันลำลามไปคือผักหอม คือผักอัน
มันเป็นแบบคือ
ผักหอมลาบนี่
ข้าวท้องเนาะ
เออ แล้วมันก็ลามไป
ทาง
นี่ปลูกนี่ห้ามนี่
อืม ต่อกันน่ะก็ได้
อืม
เนี่ยมันถึงน่ะ มีนะนี่อันหนึ่ง
เนี่ยไม่เกี่ยวไปจับไปเลย
มีหนังตัว
บ่ได้จังมาเที่ยวอีกนั่นแหละ
อัดเด้อ
มีโอกาสยังมาเที่ยวอีก
อาร์ตบ่นี่ ใช่มีเปิดบ่นี่
เปิดแล้ว
คนเดินนั่นสปริงเกอร์เบิดพี่น้องปลูกก็บ่ได้รดน้ำดอก
ใช้น้ำยศมันสิ
ใช้น้ำยศบ่นี่
เออสปริงเกอร์บ่ได้ใส่นะ
ถ้าเปิดนี่มันก็ไป
มันก็รดเองมัน
โพสเองมันเหรอ
แม่นบ่แหละแม่นบ่ลุย
อืม
คนที่ไข่น่ะตะไคร่น่ะลุยปักไว้เด้อห้ามเด้อแยกออก
อันนี้มันตะไคร้ใหญ่ที่
กับข่านะ
มันจะมีแต่พวกเหนียวง่ายๆคือการเบิดแหละ
เวลาอัน
บ่มันมีชิ้นไข่มันมีชิ้นไข่อันนั้นเนาะมัน
บ่
ชิงไข่เครื่อง
มีชิ้นไข่ ชิ้นไข่เครื่องกับชิ้นไข่อันนี้เฮา
ตัวนี้ชิงไข่น้อย
อันนี้สิ่งให้เขากินแหละนี่ค่ะ
อ่า
ชิงไข่เครื่องเขามีแต่ไข่
ชิ้นไข่คือชิ้นไข่ใหญ่ชิ้นไข่น้อยหน่อย
ตัวนี้
คนก็มาแล้วบัดนี้
ฝนตกฝนตก
ยกไปแล้ว
ได้งานแล้วบ่
ไหนแล้ว
ไปเฮ็ดงานที่ไสบอก FC เด้อถ้าเพิ่นอยากไปเยี่ยม
อยู่ แถวเดี๋ยวมั้ง
<laughs> ก็มาปลูก ให้มันแล้วมื้ออื่นมากก็ได้เห็ดน้ำใหม่ ขุดร่องไว้นี่คันบ่อนั่นก็ ขุดร่องไว้หาหมองแกสิปลูกผักขา
เสียบมันแล้ว
บ่ได้ค่านี่ก็
ขานี่จะกระปลูกร่องนี่เลยนี่ตามร่อง
จะให้ปลูกให้บ่เพื่อได้มีขา
<laughs>
วะให้กูปลูกให้วะ
บ่ส่งคารถนอกบ่
เพื่อได้มีขา ส่งตัวเดียวโอ้บ่แขวงเลย
<laughs> ฮะ
พอแล้วสำ
เอาเธอก็ให้1,000ให้เด้มื้อน่ะ
เพื่อนหนึงคือค่ายา
1,000 อะยืม บ่ ยืมหรือยัง1,000อะหรือให้
ไอ้
บ่เออเว้ย เธอก็ให้เด้อ
เอามาเอา ใช้กันเด้อ
ฮะ
ให้ร้อยหนึ่งมันดีเขาตายแล้ว
ตั้งรักอะไรก่อนจังตั้งรักอะไรก่อนได้อตัวจัง
น้ำใส่ น้ำใส่เจ้านายสิเมื่อละไปไปบัดดีเพิ่น ไป เฮาก็สิพากันเมื่อละพี่น้องบัด
ตั้งรักเลยมันสิคือเนาะตอนนี้ดินยังลมอยู่ตั้งรัก
นี่หน้ามาเลย
ไปแล้วจะได้ไม่ดึก
เมื่อละพี่น้อง
เจ๊ได้เอาเงินไว้น้องมึงอย่าง
เอาให้แล้วค่ะ
อันนี้นั่นเล็กค่าพิเศษต่างหากนะ
นานได้พิเศษอีก
ปลูกผักไปนะ ได้ซื้ออะไรกินอันนี้ให้ส่วนตัว
ครับ
โอ้
ครับ
อยู่รวยๆเฮงๆ
ไป ได้พิเศษอีก เออ
น้ำชาย
<laughs> เงินก็ได้กินแถมได้พิเศษอีก
น้ำชาย
น้ำใช้
แม่200อ่ะ
โอ้ให้พิเศษได้เจ้านายให้พิเศษไปนะ
น้ำชายอ่ะลูกอ้าว
ได้คนละร้อย ไปซื้อนมไปซื้อนม
เออ
โอ้
เออ
สอนสวัสดีอย่างงี้ ทูจ้า สอนทูจ้า จ้าทูจ้าถ้ากินนมได้เดี๋ยวจะเอานมมาสั่งนมมาให้นะหัดให้กินนมมันนั่นน่ะ
ครับ
นมขวดอ่ะ
สิได้เห็นแนวอื่นได้เลย
ใช่ใช่
แล้วก็ซื้อนมไว้
ใช่ให้กินนมขวดใช่ไหมแรกๆก็ไม่กินหรอกเดี๋ยวกินได้เดี๋ยวจะสั่งมาให้เป็นลังๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ดูผมดิ
เอาไว้กี่
นี่พี่น้องเฮาก็สิพากันเมื่อเตรียมของเมื่อ
ได้ไปยกตู้มาอย่าง
ยกมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับยัง
อ๋อ โอเคแล้วได้มีกุญแจใช่ไหม
ไม่มี
อ้าวมีกุญแจดิ ตู้มันมีกุญแจน่ะ
ลังโหลดเต็มเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กศิลาเลยพี่น้องขึ้นรถเมื่อกันเด้อพบพอกันคลิปหน้า อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวมาเยี่ยมยามใหม่ เดี๋ยวมาเล่นน้ำน้องๆใหม่พี่น้อง กลับสบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสิไปย้อมผมพี่น้อง <laughs> เท้าแห้ง คิดฮอดบรรยากาศพี่น้องงามแท้ สวยตรงนี้ก็มีบ่อพี่น้อง ของหลังโหลดเฮา